เอ้าดูตีดิ โดน เริ่มดันน้ำเข้าเหรอ เริ่มสูบน้ำเข้า มานี่ เริ่มสูบน้ำเข้าก็หวานเจี๊ยบดิ อีกหนึ่งแต้มครับผม กบยางแก้คันจิ๋วเอ้ยยักษ์ยางพูดผิดเลย เริ่มดันน้ำเข้ามาต้องรีบทำเกมเลยครับน้ำใหม่ถ้าเกิดมันขึ้นสูงกว่านี้มันจะไม่กัดแล้ว ฝากไว้ด้วยครับผม ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วอีกหนึ่งแต้มโอเครีบเลยสุดยอดครับผม